ขอบคุณครับผม ขอให้
Happy Birthday ค่ะ
มีแฟนรูปร่างหล่อๆอย่างพี่ กราบสวัสดีศาสนิกชนทั้งหลายที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเรา
นี่
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
ครับผม
บ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัย
ครับ
บ้านกับวัดผัดกันช่วยกับอวยชัย
ถูก
ถ้าขัดกันคงบะไรทั้งสองทาง
หิวไหมจ๊ะ
หิวสิครับตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย มาทางนี้นะครับร่วมกันทำบุญกับทางวัดของเรานะฮะ
ถ้าหิวก็เชิญทางนี้นะครับ เงาะโรงเรียนครับหวานล่อนกรอบอร่อยเงาะโรงเรียนครับ
ดอกไม้ธูปเทียน ก็มีให้พร้อม
เงาะโรงเรียนมาจากจันทบุรีหวานล่อนกรอบอร่อย 3 โล
ดอกไม้ธูปเทียนขึ้น
10ก็3 โล 10เงาะโรงเรียน 3 โล 10 3 โล
เกิดของเรานะฮะ มาทางนี้ดีกว่าครับมาทางนี้ลูกนิมิตของเรา10
10
โล 3ครับเฮ้ยมึงเบาลำโพงหน่อยที่ลูกเอ้ย น่าจะหาเงินเข้าวัดลูกหันลำโพงไปทางนู้นเลย
ผมมาขายเงาะไม่เกี่ยวกับน้าครับ
ก็ ขายทางนู้นน่าจะหาเงินเข้าวัดลูก
ได้ครับมาขายนี่พี่
วัดของเรายังทรุดโทรมอยู่
มาทางนี้เลยครับมาทางนี้มอเตอร์ไซค์จ่ายทางของเรารอบละ 20 บาท
ก็ บูรณะ ปฏิสังขรณ์กันไป นะตามกำลังศรัทธาของศาสนิกชนทั้งหลาย
รถกำลังสตาร์ทเครื่องแล้วเงี้ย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 มอเตอร์ไซค์จ่ายถังรอบละ20 บาทเสียวเยี่ยวแตกเลยครับมาทางนี้เลยมอเตอร์ไซค์จ่ายถังแล้วมา
มีความสุข มาทางนี้ดีกว่าครับมาทางนี้หลวงพ่อขับ10 ล้อไต่โบสถ์แหมไปยืนหน้าฝากระโปรงประหลัดขีดห้อยต้องแน่งต้องแน่งเลย
เฮ้ย
อะไรของมึง
ไม่จบแน่มุกเนี้ย
ขอบคุณครับ
แล้วก็ให้เราเหลือด้วย
นี่เดี๋ยวกูช่วยจับกางเกงให้เอาไหม
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
มึงผอมหรือมึงซื้อกางเกงเผื่อโตเลยอัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องขายของแล้วโอเคเดี๋ยวมาช่วยนะ
แล้วทำ
ช่วย
หาเงิน
ไงอ่ะ
ยังไงฮะ
เข้าวัด จัดเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาลำวงย้อนยุค
จะบอกนะมีร้องเพลงอีกแล้ว
มีร้องเพลง
โอ้โห แล้วจะร้องใครอ่ะ
อยากฟังเพลงของใครขอมา
สอนเพชร
โอ้โหสอนเพชรสอนสุพรรณเสียงมันสูง
โอ้โห
แต่ร้องยากอะจริง
แล้วร้องได้ไหมล่ะ
แต่ไม่ต้องกลัวมีลูกอมของสอนเพชรอยู่
แล้วมาอมอะไรตรงนี้ล่ะ
ใครอมลูกอมนี้จะร้องเสียงเหมือนสอนเพชรมาก
จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงเลยนะ
โอ้โหผมไม่เชื่อคุณหรอก
อันนี้ได้มาจากมืออาจารย์สอนเพชรเลยเนี่ย
โอ้โห
คุณไม่เชื่อเหรอเอาไม่เชื่อแล้วลองดู
ไม่เชื่อหรอกครับ ใครจะไปเชื่อ
มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน
เฮ้ยสุดยอดเลย
เป็นไงคุณเชื่อยัง
ยังไม่เชื่อหรอก
ยังไม่เชื่ออีกเหรอเดี๋ยวจะหาว่าผมเตรียมตัวเองมาเอางี้ใครอมก็ร้องได้
ไม่เชื่อหรอก ผมไม่เชื่อไหนคนไหน
อ้าวพูดอย่างนี้คุณไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อ
เอาทำไมเชื่อ ลองเลย
โอ้โห
สอนเพชรนี่อมแล้วเหมือนสอนเพชรเลย
ผมไม่เชื่อหรอกคุณ
มองหน้าต่างข้างบ้าน
โอ้โหเป็นไงเป็นไง เป็นไงคุณเชื่อยังเนี่ย
ผมไม่เชื่อคุณหรอกคุณ
นี่ขนาดนี้ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
คุณไม่หลอกเด็กนู่น
ใครอมก็ร้องได้
ผมไม่เชื่อ
ไอ้บอลมานี่ เร็วมานี่เร็ว
อะไรอะ
ใครอมก็ร้องได้อันนี้ได้มาจากอาจารย์สอนเพชร
ผมไม่เชื่อคุณไม่หลอกเด็กอนุบาลนู่นคุณหัน
นี่ยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ไม่เชื่อ
เอาทำไมเชื่องั้นลองเลย
จริงหรือเปล่า
เอาร้องเลย
มองหน้าต่างข้างบ้าน
โอ้โหเป็นไงเป็นไง เป็นไงคุณเชื่อยัง
เดี๋ยวผมไม่เชื่อหรอกครับคุณเตรียมกันมา
โอ้โหทำขนาดนี้คุณยังไม่เชื่ออีกไอ้ฮะเอ้ย
ไม่เชื่อ
เรื่องจริงใครอมก็ร้องได้
ไปหลอกเด็กๆนู่น
ก็ได้มาจากศรเพชรมึงอย่ารู้ดีสิอ้าว
ไม่เชื่อ
ใครอมก็ร้องได้ทั้งนั้นแหละ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อ
อ้าวไม่เชื่องั้นลองเลย เอาไม่เชื่อฟัง
ไม่เชื่อ
มองหน้าต่างข้างบ้าน
ไอ้เหี้ยใหญ่ เฮ้ย ศรเพชรอยู่นี่ ไปอมไปไหนเข้าเนี่ย
คิดไปเองกะถีไปอมที่โป้งมันเปล่าเมื่อกี้
เชื่อยังคุณเชื่อยัง
ผมไม่เชื่อเขาหรอก
ทำขนาดนี้คุณยังไม่เชื่ออีกเหรอ
ไม่เชื่อหรอกคุณไปหลอกเด็กคุณไป
อ้าวถ้าไม่เชื่องั้นลองเลย ศรเพชร
ร้องไม่ได้
ทำไมกัน
กลืนศรเพชรลงคอไปแล้ว
โอ้ ครับ
อะไรล่ะ
ครับเนี่ย ขอเพลง
โอ้
ขอเพลงไม่หาคอนเสิร์ตหาลิเกมาทำไม คอนเสิร์ตศรรามเขาก็มีอะไรนะครับ ศรเพชรศรเพชร มึงร้องได้ป่ะเพลงศรเพชรร้องได้
ฉากหน้าเลยฉากหน้า
ไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้เลย
ฮะ
ฉากหน้าเลยฉากหน้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
ครับเอ้ยถ้าใครร้องได้เขาให้คนละ500 โอ้
เออ
โอ้โห
โหร้อง
ผมร้องได้ผมร้องได้
ผมคนเดียวก็จบเพลงได้เลย
อ้าว
เออมา
ร้องได้อะ
ได้ฮะ
ถ้าร้องได้นะต่อแถวเลยต่อแถวเลย
มึงมาอยู่นี่สิเอา
เอามาเสียน้ำตาที่คาเฟ่อ้าวร้องได้ขึ้นเลย
เสียงการครับ
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน จึงต้องทนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้นะ
โอ้อะไรอ่ะ
มันตามไป
มันตามไปศรเพชรต้องสูงเฮ้ยขอขึ้นอีก2
ครับ
ทีว่ะ
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน จึงต้องทนหางาน
ก็ผิดทุกเพลง
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน
โอ้โห
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
มันตามไปอ่ะ
มันยังต่ำไปอีกเหรอศรเพชรต้องสูงกว่านี้ขออีก3
ครับ
คีย์
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน จึงดิ้นรนหางาน
เธอได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ส่วนฉันได้งาน
ไอ้ไปพอเลยพอเลยไม่เอาแล้ว
ไม่เอามัน
ไม่เอามึงไอ้เหี้ยกูจะปีนเสาไฟฟ้าร้องอยู่แล้ว เอาอย่างนี้เป็นกิจจลักษณะอุจจาระปัสสาวะเลย
ครับผม ทุยเอ้ยทุยดูเจ้า
มา
วันทั้งวัน
มาร่วมสนุกกันมาพวกเรา
วันและยาเตรียม
มานี่มานี่
ไว้ ไม่สนใจจะแต่ต้องเลย
ลำวงเลยจ้ะนี่คือป่านะจ๊ะ
ปีทั้งปี
ร่วมทำบุญกันได้เลย
รวงนี้นะไม่ยอมเปิดเผย เขาลืมเลยไม่กลับบ้าน
ใครจะร่วมทำบุญอีกก็ได้นะจ๊ะ
รวยอยู่ในเมืองฟ้า เที่ยวเต็มเรื่องตามผับตามบาร์ ลืมบ้านนาหมดแล้วลืม ลวง
สนุกไหมลูก
เขาคอยแต่คน เราทุกคนก็คอย
เฮ้ยไอ้เสือ เฮ้ย
ลวง
ให้เต็มที่เลยเฮ้ยเฮ้ย โจร
ยื้อแย่ง
ขโมยป่าดีกว่า รีบตามจับตัวเลยไปเร็ว เร็ว โจรขโมยป่า จับตัวเร็ว